สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอเมือง ปากน้ำปานชุมพรครับผม
ปากน้ำชุมพรไม่ใช่ปากน้ำปาน
ปากน้ำปากน้ำชุมพรครับผม นี่ครับเรามาขึ้นงาน ไปจังหวัดราชบุรีครับผม นี่ครับเป็นของเก่าครับผม ของเก่าๆเราก็รับนะครับ นี่ครับ นี่ครับของไม่หนักครับของประมาณสี่สองสามตันครับขึ้นแป๊บเดียวครับผม โอเคแต่ผมขออนุญาตเปิดท้ายแป๊บนึง เรามาชมตอนขึ้นกัน ไอ้โต้ง โต้งนี่มา มานี่มา นี่มา มานี่มา ระวังรอขึ้นของครับ คุณมากเลยครับเด็กนิวก็มาแล้วครับ มานี่มา มามาให้จับหน่อย มาให้จับหน่อยเร็วมา มา เออ คุ้นครับผม
เซลฟี่หน่อยมาเซลฟี่หน่อย
นี่ครับ ไอ้โต้งครับผม มีตัวเดียวในหมู่บ้านครับ คุ้นคุ้นคนครับผม นี่ครับ ชิ้นงานที่จะขึ้นก็จะเป็นพวกขวด อัดแท่งนะครับ สบายๆครับผมเที่ยวนี้ ของไม่ถึงห้าตันหรอกมั้ง ครับโอเคเดี๋ยวไปชมข้างบนกันดีกว่า นี่ครับผมเราก็เริ่มขึ้นกันแล้วครับ ขวดอัดครับ วิ่งสบายๆครับเที่ยวนี้ เรามาชมการขึ้นงานกันครับ นี่ครับ กำลัง ครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ โอเคเราไปดูข้างล่างกัน นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อยู่นี่ไม่กี่ก้อนครับ แต่อยู่ อีกหลังนึงครับ ต้องไปขึ้นงานอีกที่หนึ่งครับผม ครับเดี๋ยวรอขึ้นเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม ครับผมตอนนี้เราขึ้นงานที่แรกเสร็จแล้วครับ เราจะไปต่อที่สองครับผม ที่แรกคือเสร็จแล้วต่อที่สองครับผม รถเยอะมากเลยครับ โอเคครับ ไปต่อที่สองครับ เดี๋ยวเรา รอชมตอนขึ้นงานเลยครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราก็ขึ้นงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นของเก่าครับผม ไปส่งจังหวัดราชบุรีครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็น พลาสติกอัดแท่งครับผม นี่ครับ อืม ดูกันชัดๆเลยครับ ไม่ว่าอะไรก็เป็นเงินหมดครับ ขอให้แค่มีงานวิ่งไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนครับผม ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม